น้ำขิงผสมมะนาว คุณคงเคยได้ยินเรื่องนี้มานับครั้งไม่ถ้วน ทั้งจากผู้ใหญ่ที่เราเคารพ หรือแม้แต่ที่แชร์กันในโลกออนไลน์ว่ามันคือสุดยอดของดี แต่มันจริงเหรอครับ หรือเป็นแค่กระแสที่พูดต่อๆกันมา เป็นความเชื่อที่เราทำตามกันไปอย่างนั้น อะไรจะเกิดขึ้นกับร่างกายของคุณจริงๆ ถ้าคุณดื่มมันทุกเช้า ติดต่อกัน เจ็ด วัน หลายคนคิดว่าตัวเองรู้คำตอบ แต่ผมบอกเลยว่าคุณคิดผิดครับ ความจริงก็คือ พวกเราส่วนใหญ่กำลังพลาดประโยชน์ที่แท้จริงของมันไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเพราะทำผิดพลาดในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ร่างกายที่อ่อนล้าของคุณในวันนี้ เทียบกับร่างกายที่เต็มไปด้วยพลังชีวิตในวันที่เจ็ด มันจะเป็นคนละเรื่องกันเลยครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณเองก็แทบไม่อยากจะเชื่อ วันนี้เนี่ยเราจะมาเดินทาง เจ็ด วันไปด้วยกัน เพื่อดูว่าวิทยาศาสตร์และประสบการณ์จริงเขาว่าไว้อย่างไร และที่สำคัญอยู่ดูให้จบนะครับ ผมมีของขวัญสุดพิเศษ เป็นคู่มือดีท็อกซ์ เจ็ด วัน ฉบับสมบูรณ์รอคุณอยู่ และถ้าคุณเชื่อว่าสุขภาพคือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด ผมขอแรงคุณช่วยทำสิ่งหนึ่งตอนนี้เลยครับ ช่วยกดไลค์ และแชร์วิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณรักอย่างน้อย สาม คน การกระทำเล็กๆของคุณอาจจะเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนไปเลยก็ได้นะครับ เอาละครับ การเดินทางของเรากำลังจะเริ่มขึ้น แต่ก่อนที่นาฬิกาจะเริ่มนับถอยหลัง เจ็ด วัน เราต้องมาตกลงเรื่องวิธีการทำที่ถูกต้องกันก่อน นี่คือรายละเอียดที่คนส่วนใหญ่ทำพลาดกันครับ คุณห้ามใช้น้ำเดือดจัด น้ำที่ร้อนร้อยองศาเซลเซียส จะเข้าไปทำลายวิตามินซีที่มีค่าในมะนาว และเอนไซม์ดีๆในขิงจนเกือบหมด แต่ก็ไม่ควรใช้น้ำเย็นนะครับ เพราะร่างกายของเรา โดยเฉพาะในตอนเช้าต้องการอะไรที่อุ่นๆเพื่อปลุกอวัยวะภายในให้ใช้น้ำอุ่นครับ อุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดคือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเซลเซียส จากนั้นใช้ขิงสด ย้ำนะครับว่าต้องเป็นขิงสดไม่ใช่ขิงผง เพราะสารจิงเจอรอเกนเจอรอ ซึ่งเป็นสารต้านการอักเสบที่ทรงพลังที่สุด จะมีอยู่มากมายในขิงสดเท่านั้น ให้คุณทุบขิงสด สองสาม แว่นเบาๆ แล้วใส่ลงไปในแก้ว บีบมะนาวตามลงไปครึ่งลูก และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดหัวใจของมันเลยครับ คุณต้องดื่มตอนท้องว่าง อย่างน้อย ยี่สิบ นาทีก่อนมื้อเช้า นี่คือช่วงเวลาทองที่ส่วนผสมนี้จะเดินทางผ่านกระเพาะที่ว่างเปล่า เริ่มกระบวนการปรับสมดุลความเป็นกรดด่าง กระตุ้นระบบย่อยอาหาร และทำความสะอาดลำไส้ก่อนที่คุณจะรับประทานอาหารใดๆเข้าไป และแล้ววันแรกก็เริ่มต้นขึ้นครับ ทันทีในวันแรก และวันที่สอง การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดจะเกิดขึ้นกับระบบย่อยอาหารของคุณ คุณจะรู้สึกเหมือนระบบย่อยอาหารของคุณถูกปลุกให้ตื่น หลังจากที่ได้พักผ่อนมาทั้งคืน ลองจินตนาการว่าลำไส้ของคุณเหมือนท่อที่ทำงานหนักมาตลอดเมื่อวานนี้ น้ำขิงมะนาวอุ่นๆ จะทำหน้าที่เหมือนสายน้ำที่เข้าไปชะล้างอย่างอ่อนโยน แต่มีประสิทธิภาพพอขิง ซึ่งมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบและช่วยปลอบประโลม จะเริ่มเข้าไปบรรเทาอาการระคายเคืองต่างๆในเหยื่อบุกระเพาะอาหารพวกเราหลายคน โดยเฉพาะผู้สูงวัยมักจะมีภาวะที่กระเพาะหลั่งกรดน้อยลง ทำให้การย่อยอาหารไม่สมบูรณ์ ส่วนมะนาวแม้ว่าจะมีรสเปรี้ยว แต่เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วจะมีฤทธิ์เป็นด่าง มันจะไปกระตุ้นให้ตับผลิตน้ำดี และกระตุ้นให้กระเพาะอาหารหลั่งกรดสำหรับย่อยอาหารออกมาอย่างสมดุล ผลลัพธ์คืออะไรน่ะหรอครับ คุณจะสังเกตเห็นได้ทันทีว่าอาการท้องอืดแน่นท้องหลังมื้อเช้า มันหายไป อาการอึดอัดไม่สบายตัวที่คุณเคยเจอเป็นประจำ มันจางหายไป นี่ไม่ใช่เรื่องคิดไปเองนะครับ นี่คือกลไกทางชีวภาพ คุณกำลังสตาร์ทเครื่องยนต์ระบบย่อยอาหารของคุณอย่างถูกวิธี เมื่อคุณก้าวเข้าสู่วันที่สามและวันที่สี่ เกราะป้องกันที่มองไม่เห็นจะเริ่มแข็งแกร่งขึ้น นั่นคือระบบภูมิคุ้มกันของคุณครับ คุณอาจจะไม่ทันได้สังเกตในทันที แต่คุณจะรู้สึกว่าตัวเองสู้กับสภาวะต่างๆได้ดีขึ้น คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมเราถึงเป็นหวัดง่าย จามบ่อย หรือมีน้ำมูกเวลาที่อากาศเปลี่ยนแปลง นั่นคือสัญญาณว่าระบบภูมิคุ้มกันของคุณกำลังทำงานหนักเกินไป การที่คุณเติมวิตามินซีธรรมชาติจากมะนาวเข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สามถึงสี่ วัน ร่างกายของคุณจะเริ่มสร้างแนวป้องกันขึ้นมาใหม่ วิตามินซีคือเชื้อเพลิงชั้นดีของเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นทหารที่คอยปกป้องร่างกายของคุณ แต่ความมหัศจรรย์ไม่ได้มาจากมะนาวเท่านั้นนะครับ ขิงยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอย่างยิ่ง อย่างจิงเจอรอ เกนเจโร และโชกาออ โชกอ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยต้านการอักเสบเท่านั้น แต่ยังมีคุณสมบัติในการต่อต้านไวรัสและแบคทีเรียโดยตรงอีกด้วย ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ มะนาวเป็นคนส่งอาวุธ ในขณะที่ขิงเป็นครูฝึกให้กับกองทัพภูมิคุ้มกันของคุณนอ คุณกำลังสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งจากภายใน คุณจะรู้สึกว่าตัวเองป่วยไข้จากอาการหวัดทั่วไปน้อยลงครับ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดที่ทำให้หลายคนทึ่งไปตามๆกัน มักจะปรากฏให้เห็นในช่วงวันที่ห้าและวันที่หกครับ นั่นคือผิวของคุณ คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังเรื่องนี้จากเครื่องดื่มง่ายๆแบบนี้ แต่ลองส่องกระจกดูสิครับ คุณจะเห็นว่าผิวของคุณดูสว่างขึ้น ความหมองคล้ำ ความโรยรา มันเริ่มจางหายไป และมีเลือดฟาดจางๆเข้ามาแทนที่ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น มีสองเหตุผลครับ อย่างแรก อย่างที่เราได้พูดไปแล้ว วิตามินซีจากมะนาว คือปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายสังเคราะห์คอลลาเจน คอลลาเจนก็คือโครงสร้างที่คอยพยุงผิวของคุณไว้ ทำให้มันเต่งตึงและยืดหยุ่น เมื่อเราอายุมากขึ้น การผลิตคอลลาเจนตามธรรมชาติก็จะช้าลง การที่เราเติมวัตถุดิบชั้นดีให้ร่างกายทุกเช้า จึงเป็นกลยุทธ์ความงามที่ชาญฉลาดมากครับ เหตุผลที่สอง ซึ่งอาจจะสำคัญยิ่งกว่า ก็คือกระบวนการขับสารพิษ ระบบย่อยอาหารของคุณทำงานได้ดีขึ้นตั้งแต่วันแรกๆแล้วใช่ไหมครับ เมื่อลำไส้สะอาดร่างกายก็ไม่จำเป็นต้องดูดซึมของเสียกลับเข้าไปใหม่ ขิงและมะนาวจะเข้าไปช่วยสนับสนุนการทำงานของตปซึ่งเป็นอวัยวะหลักในการขับสารพิษทอให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อสารพิษถูกขับออกไปทางระบบย่อยอาหาร และปัสสาวะอย่างที่ควรจะเป็น ร่างกายก็ไม่จำเป็นต้องพยายามขับมันออกมาทางผิวหนังอีกต่อไป สิวอุดตัน ผิวหมองคล้ำ หรือจุดด่างดำต่างๆ จริงๆแล้วมันคือสัญญาณว่าร่างกายกำลังร้องขอความช่วยเหลือจากภายใน การที่คุณทำความสะอาดจากภายใน ก็คือการมอบโอกาสให้ผิวของคุณได้เปล่งประกายอย่างแท้จริงครับ และแล้วคุณก็ตื่นขึ้นมาในเช้าวันที่เจ็ด มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน แต่มันคือความรู้สึกที่คุณอาจจะลืมมันไปนานแล้ว คุณรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน เป็นพลังงานที่แท้จริง คุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกสดชื่น ปลอดโปร่ง แม้กระทั่งก่อนที่คุณจะคิดถึงกาแฟแก้วแรกเสียอีก นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ พวกเราหลายคนต้องพึ่งพากาแฟเพื่อสตาร์ทเครื่องในตอนเช้า แต่นั่นคือพลังงานที่ไปหยิบยืมเขามา มันไปกระตุ้นระบบประสาทของคุณนอ และมักจะตามมาด้วยอาการแบตหมด พลังตกหวบในช่วงบ่าย แต่พลังงานที่คุณได้รับหลังจากดื่มน้ำขิงมะนาวมา เจ็ด วันนี้ มันคือพลังงานที่มาจากภายใน เป็นพลังงานสะอาด มันมาจากระบบย่อยอาหารของคุณที่ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น มันมาจากการที่ร่างกายของคุณไม่ต้องต่อสู้กับอาการอักเสบเรื้อรังเล็กๆน้อยๆอีกต่อไป มันมาจากการที่เซลล์ของคุณได้รับน้ำอย่างเพียงพอตั้งแต่เริ่มต้นวันใหม่ ร่างกายของคุณได้รับการชำระล้างจากภายในจนสะอาด คุณจะไม่รู้สึกหนักเนื้อหนักตัว หรืออึดอัดอีกต่อไป แต่คุณจะรู้สึกเบาสบาย คล่องตัว และพร้อมสำหรับวันใหม่ คุณได้รีเซ็ตนาฬิกาชีวภาพของตัวเอง ด้วยการกระทำที่แสนจะเรียบง่าย เจ็ด วันผ่านไปแล้วนะครับ จากระบบย่อยอาหารที่เฉื่อยชา ระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอ ผิวพรรณที่หมองคล้ำ และร่างกายที่พลังงานลอยหลอ คุณได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในทุกๆระดับ ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างราบรื่นขึ้น เกราะป้องกันร่างกายแข็งแกร่งขึ้น ผิวพรรณสดใสขึ้น และพลังงานก็มีมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ผมต้องขอให้คำเตือนที่สำคัญไว้หนึ่งข้อนะครับ สูตรนี้มันยอดเยี่ยมมาก แต่ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารอย่างรุนแรง เช่น มีแผลในกระเพาะอาหารที่กำลังอักเสบ ควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ ความเป็นกรดของมะนาวแม้ว่าเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วจะมีฤทธิ์เพ็นด่างก็ตาม แต่เมื่อมันสัมผัสโดยตรงกับแผลที่เปิดอยู่ในกระเพาะอาหารที่ว่างเปล่า มันอาจจะทำให้เกิดอาการแสบหรือปวดท้องได้ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ คุณยังสามารถได้รับประโยชน์จากมันได้ แต่ขอให้เปลี่ยนไปดื่มหลังจากที่คุณรับประทานอาหารเช้าจนอิ่มแล้วแทน การที่มีอาหารอยู่ด้วยจะช่วยลดผลกระทบโดยตรงของกรดต่อเหยื่อบุกกระเพาะอาหารได้ครับ จำไว้นะครับ จงฟังเสียงร่างกายของตัวเองเสมอ เขาคือหมอที่ฉลาดที่สุดสำหรับคุณ การเดินทาง เจ็ด วันของเรามันช่างน่าทึ่งใช่ไหมครับ เราได้เห็นแล้วว่านิสัยที่แสนเรียบง่าย อย่างการดื่มน้ำขิงมะนาวอุ่นๆทุกเช้า สามารถรีสตาร์ทระบบย่อยอาหาร สร้างเกราะภูมิคุ้มกันขึ้นมาใหม่ ทำให้ผิวของคุณสว่างใสจากภายใน และมอบพลังงานที่สะอาดและยั่งยืนให้กับคุณได้ และตอนนี้ตามที่ผมได้สัญญาไว้ครับ สำหรับทุกท่านที่ตั้งใจอยู่ดูด้วยกันจนมาถึงวินาทีนี้ ผมขอมอบคู่มือดีท็อกซ์ เจ็ด วัน ให้คุณไปเลยฟรีๆครับ ในคู่มือเล่มนี้ไม่เพียงแต่ผมจะย้ำสูตรนี้ให้อีกครั้ง แต่ผมยังมีเมนูอาหารแนะนำการฝึกหายใจแบบง่ายๆ และเคล็ดลับอื่นๆที่จะช่วยให้กระบวนการทำความสะอาดร่างกายของคุณได้ผลสูงสุดอีกด้วย วิธีการรับของขวัญชิ้นนี้ก็ง่ายมากครับ เพียงแค่คุณคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ พิมพ์คำว่าฉันอยากดีท็อกซ์ พิมพ์แค่ว่าฉันอยากดีท็อกซ์นะครับ แล้วทีมงานของผมจะรู้วิธีส่งของขวัญชิ้นนี้ไปให้คุณครับ อีกครั้งนะครับ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลังเลที่จะกดปุ่มไลค์แชร์มันออกไปให้ครอบครัวและเพื่อนๆของคุณ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามหรือ Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะในทุกๆสัปดาห์เราจะมาค้นพบความลับสุขภาพที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังแบบนี้ไปด้วยกัน เพื่อช่วยให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น แข็งแรงขึ้น และมีความสุขมากขึ้นครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน สวัสดีครับ